สวัสดีค่ะเด็กๆไลฟ์นี้เจอกับคุณครูเก๋เช่นเคยนะคะ เด็กๆคะรอบตัวเรามีสถานที่มากมาย แต่ละสถานที่เรามีกิจกรรมต่างกัน ซึ่งเราควรทำความรู้จัก และตระหนักถึงความสำคัญของสถานที่ต่างๆ เช่น บ้าน โรงพยาบาล สวนสาธารณะ ตลาด ร้านค้า ธนาคาร เป็นต้นนะคะ เช่นบ้าน เป็นที่อยู่อาศัย เป็นที่หลับนอน คุ้มแดดคุ้มฝน โรงพยาบาลเป็นสถานที่รักษาผู้ป่วย โดยมีคุณหมอ มีพยาบาลคอยดูแลรักษา สวนสาธารณะ เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ มีต้นไม้มากมาย เป็นที่ออกกำลังกาย เป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ ธนาคาร เป็นที่ ฝากเงินหรือออมเงิน ส่วน ตลาดเป็นที่จับจ่ายใช้สอยนะคะ เป็นสถานที่ที่เราไปซื้อของ นะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็จะมีกิจกรรมมาฝากเด็กๆเช่นเคยนะคะเด็กๆหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาค่ะ และเด็กๆเปิดไปหน้า17ค่ะ เปิดไปหน้า17นะคะ เขาบอกว่า เมื่อเด็กๆป่วยควรไปที่ใด เขียนตามรอยประและเขียนวงกลมล้อมรอบภาพจิ๊กซอว์ที่หายไป เช่น โรงพยาบาล ตรงกับภาษาอังกฤษว่า hospital hospital ก็จะมีตัว H ตัว O ตัว S P I T A L hospital โรงพยาบาลนะคะ เด็กๆก็มาดูรูปภาพค่ะว่า จิ๊กซอว์ตัวไหนมันหายไปนะคะก็ให้เด็กๆวงกลมเด็กๆสังเกตดูว่า ตัวไหน ที่หายไปนะคะภาพจิ๊กซอว์ตัวไหนที่หายไปเด็กๆก็วงกลมไปเลยค่ะ หน้าต่อมาค่ะ เราควรไปออกกำลังกายที่ใดนะคะเด็กๆแต่งตัวไปออกกำลังกายที่ใดคะก็ให้เด็กโยงไปหาภาพที่เด็กไปออกกำลังกายก็จะมี โรงพยาบาลภาพโรงพยาบาล ภาพสวนสาธารณะ ภาพตลาดเด็กๆไปออกกำลังกายที่ไหนนะคะ ก็ให้เด็กๆโยงไปใส่ ภาพที่เด็กออกกำลังกายนะคะ สำหรับไลฟ์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนไลฟ์หน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ